ไม่มีนะครับเราอยากรวยตอนนี้
สิบปีก็จะ
เรารอไม่ได้แล้ว เราก็ต้องทำ จริงไม่จริง ใครไม่เอาเรา ใครไม่ทำเรา
ไม่ดี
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 ไม่มีนะครับเราอยากรวยตอนนี้
สิบปีก็จะ
เรารอไม่ได้แล้ว เราก็ต้องทำ จริงไม่จริง ใครไม่เอาเรา ใครไม่ทำเรา